อีกเรื่องหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับซึ่งก็เมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า ประเทศไทยวันนี้พรรครัฐบาลเขาทำอะไร นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการช่วยคนไทย และคนซึ่งถูกจับ โดยกระบวนการอมนุษย์นะครับโดยกระบวนการค้ามนุษย์ นะครับเรื่องของโจรฝั่งพม่านะครับเรื่องของกะเหรี่ยงโจรนะครับซึ่งไม่ใช่กะเหรี่ยงทุกคนเป็นโจรนะครับแต่กองทัพกะเหรี่ยงพุทธมีพฤติกรรมเป็นกองทัพโจรนะครับเรื่องกองทัพกะเหรี่ยงกลุ่ม BGF นะครับซึ่งสมรู้ร่วมคิดกับมิงออนไลน์กลุ่มมาเฟียจีนและกลุ่มไทยเทา ตั้งเมืองโจรนะครับชเวก๊กโกเคเคปาร์คนะครับรวมทั้งเรื่องกะเหรี่ยงพุทธอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีโกไซเป็นผู้นำนะครับตั้งเมืองโจรอยู่ที่ตรงข้ามอำเภอพบพระเรื่องนี้ คนไทยเริ่มตาสว่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภาพของหม่องซิตูนะครับกะเหรี่ยง BGF นะครับคนไทยเห็นกันชัดเจนมากขึ้น นะครับภาพของโกไซนะครับคนยังไม่ค่อยเห็นกันแต่ว่าก็เริ่มมีการพูดถึงนั้นตอนนี้นะครับการเกิดเมืองโจรนะครับในเขตชเวก๊กโกนะครับในเขต KK Park เนี่ยทำให้คนไทยเห็นว่ามันมีพฤติกรรมนะครับของมาเฟียข้ามพรมแดนอยู่ติดชายแดนไทยและพฤติกรรมของมาเฟียข้ามพรมแดนทั้งหมดนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนะครับจนกระทั่งเกิด บุคคลคนหนึ่งหรือสองคนขึ้นมาเป็นปัจจัยแทรกซ้อนนะครับคนที่หนึ่งคือคุณกานวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรม ไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหานี้พบเสาไฟและสัญญาณเน็ต มากมายมหาศาลข้ามไปยังฝั่งพม่า นะครับข้ามไปยังพื้นที่ต่างๆขอโทษนะครับแบตจะหมดนะครับเริ่มมีสัญญาณแบตร้องแป๊บหนึ่งนะครับขอเช็คไฟนิดนึงก่อนนะครับเหมือนแบตจะหมดนะครับ ตอนนี้นะครับยังใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับและอีกคนนึงที่เป็นคนเปิดประเด็นนี้ครับก็คือคุณรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนซึ่งทั้งรังสิมันต์โรมแล้วก็คุณกนวีเนี่ยนะครับก็อยู่พรรคฝ่ายค้านทั้งคู่นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่โรมผลักดันนะครับกนวีผลักดันและพรรคเพื่อไทยขัดขวางนั้น ดูเหมือนจะกลายเป็นคลื่นมรสุมซึ่งพรรคเพื่อไทยนั้นไม่สามารถหยุดยั้งการช่วยเหลือประชาชนออกจากเมืองนรกได้ต่อไปอีกแล้วนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยคัดค้านการออกหมายจับหม่องซิตู่โดยรังสิมันต์โรมนั้น DSI บอกแล้วนะครับว่าจะมีการออกหมายจับ นะครับ รังสิมันต์โรมนะครับเช่นเดียวกัน นะครับบอกแล้วนะครับว่าจะมีขบวนการต่างๆนะครับเพื่อช่วยกันนะครับ จัดทำ นะครับการช่วยเหลือคนที่ถูกจับในฝั่ง ตรงข้ามชายแดนไทยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลอาจจะนิ่งเฉยอย่างไรก็ตามนะครับแต่สิ่งที่คุณโรมพูดหรือคุณกันดวีพูดนั้นมันสร้างมติมหาชนว่าประเทศไทยต้องตัดไฟประเทศไทยต้องเช็คบิลหม่องซิตูนะครับกลุ่มเหล่านี้ขอให้พรรคเพื่อไทยนะครับคนของพรรคเพื่อไทยนายแบกนางแบกพิธีกรช่องต่างๆจะด่าหน้าขัดขวางแค่ไหนก็ตามนะครับ มติมหาชนเป็นแบบนี้เพื่อไทยขวางไม่ไหวหรอกครับนะครับแล้ววันนี้การขวางไม่ไหวเนี่ยมันมาถึงจุดที่ นะครับ การช่วยคนที่ถูกจับ ระลอกใหญ่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าขณะที่ผมกำลังทำนู่นทำนี่ของผมอยู่เนี่ยนะครับกันนวีนะครับซึ่งเขาอยู่ชายแดนมา 2-3 วันแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ส่งข้อความมาบอกผมว่าเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะไปดำเนินการเรื่องต่างๆซึ่งในที่สุดจะมีการเอาคนที่ถูกจับล็อตใหญ่ ออกมาจากค่ายของกะเหรี่ยงพุทธกลุ่มที่เรียกว่า DKBA DKBA คือกลุ่มนะครับกะเหรี่ยงพุทธ ซึ่งไม่ใช่หม่องซิตูเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแยกตัวมาจากหม่องซิตูหม่องซิตูเป็นกะเหรี่ยงพุทธนะครับที่เป็นลูกน้องมิงออนไลน์ส่วน DKBA เนี่ยเป็นกะเหรี่ยงพุทธที่ไม่เป็นลูกน้องมิงออนไลน์นะครับ หลังจากที่ ผมเริ่มพูดเรื่อง DKBA ไป นะครับแล้วก็เริ่มมีสื่อจำนวนหนึ่งพูดซึ่งไม่เยอะเนี่ยนะครับวันนี้ DKBA ทำเรื่องซึ่ง คุณกันนวีบอกผมตั้งแต่เมื่อคืนว่าจะเกิด นะครับแต่เมื่อวานโชคร้ายผมไลฟ์ไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะครับกันนวีบอกผมว่าเดี๋ยววันนี้มันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับอาจารย์ วันนี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆนะครับก็คือว่า DKBA เนี่ยมีการประสานงานกับทางการไทย นะครับว่าจะมีการปล่อย คนที่ ถูกขบวนการค้ามนุษย์จับ ในพื้นที่ DKBA นะครับ แล้วก็มีการ ปล่อยจริงๆนะครับ วันนี้ระลอกแรกที่มีการปล่อยทั้งหมดเนี่ยนะครับจำนวน260คน มาจาก20สัญชาติท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับมาจาก20สัญชาติบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับทำไมมันพวกแก๊งค้ามนุษย์มันต้องมีคน20สัญชาติ คนแต่ละสัญชาติมีหน้าที่หลอกคนในประเทศตัวเอง call center ที่หลอกคนไทยเนี่ยมักก็จะเป็นคนไทยหรือคนพม่าที่พูดไทยได้ call center ที่หลอกคนจีนก็จะใช้คนจีนเป็นคนหลอก call center ที่หลอกคนเอธิโอเปียก็จะใช้คนเอธิโอเปียด้วยกันเป็นคนหลอก call center ที่หลอกคนเคนยาก็จะใช้คนเคนยาด้วยกันเป็นคนหลอก call center ที่หลอกคนฟิลิปปินส์ก็จะใช้คนฟิลิปปินส์เป็นคนหลอก DKBA วันนี้ปล่อยออกมานะครับประมาณ260คน20สัญชาติ นะครับ อูกันดาก็มีด้วย ครับมีหลายชาติเยอะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นภาพการปล่อยครั้งนี้เป็นภาพซึ่งผมเชื่อว่าจะไม่เกิดเลย หากฝ่ายค้านไม่ขยับ นะครับเพราะรัฐบาลไม่ใช่คนเปิดประเด็นเรื่องนี้ต้องยอมรับความจริงเรื่องนี้ขยับเพราะฝ่ายค้านผลักดันไม่มีสสรัฐบาลตัวไหนผลักดันเรื่องนี้แม้แต่ตัวเดียว ขออนุญาตใช้คำรุนแรงด้วยความตั้งใจนะครับว่า ประเทศไทยมีการค้ามนุษย์อยู่ใกล้ๆบ้านเราสสฝ่ายค้านขัดขวางให้มีการตัดน้ำตัดไฟถูกคนของรัฐบาลคัดค้านสสฝ่ายค้านเรียกร้องมีการออกหมายจับหม่องซิตูถูกคนของรัฐบาล IO รัฐบาลพิธีกรของรัฐบาลคัดค้าน เพราะขบวนการค้ามนุษย์ นะครับได้รับการต่ออายุโดยคนของรัฐบาลทางอ้อมหรือไม่ นะครับวันนี้นะครับ260 คนจาก 20 สัญชาติได้อิสรภาพ นะครับมีคนอูกันดาด้วยนะครับมีคนเอธิโอเปียด้วย ก่อนหน้านี้มีคนฟิลิปปินส์นะครับ มากมายมหาศาลเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการโจรตามแนวชายแดนไทยนี่มันเยอะกว่าที่เราคิดนะครับเฉพาะกลุ่มที่ปล่อยวันนี้260 คนนี่คือกลุ่มเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการปล่อยอีกประมาณ 10,000 คนท่านผู้ชมครับ คนที่เราเห็นในภาพหมดคือคนที่ถูกจับ ไปเป็นแก๊งค้ามนุษย์ คนเหล่านี้ไม่ต้องการจะเป็นโจรครับคนเหล่านี้ไม่ต้องการจะไปถูก ผลิตยาเสพติด ไม่ได้ต้องการจะไปทำพนันออนไลน์ไม่ได้ต้องการจะไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์ แต่เขาถูก แก๊งโจรเหล่านี้จับตัวพวกเขาไป ครับเขาไม่อยากจะทำแบบนี้แต่เขาถูกหลอกลวงครับบางคนถูกหลอกให้มาทำงานในประเทศไทยอ้างว่ามาเป็นเชฟที่เมืองไทยรายได้มากมายมหาศาลเชื่อว่าจะได้มาเป็นเชฟทำอาหาร นะครับพอลงเครื่องบินที่สุวรรณภูมิปุ๊บนะครับเดินทางไปที่แม่สอดแล้วหายลึกลับไปในชายแดนพม่าถูกจับกุม ถูกใช้ให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกใช้ให้หลอกลวงคนในชาติเดียวกันต่างๆนานา ถ้าไม่ทำถูกทุบตี นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานมากแต่ไม่มีพรรคการเมืองไหนในประเทศนี้ทำอะไรนะครับจนกระทั่งมีเรื่องของพรรคประชาชนกับพรรคเป็นธรรมขับเคลื่อนนะครับในภาพนี้ก็คือหญิงอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นผู้หญิงนะครับน่าจะเป็นคน เอธิโอเปียนะครับเธอก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของ แก๊งสแกมเมอร์นะครับหรือว่าเหยื่อที่แก๊งมาเฟียนะครับจับเธอเข้าไป นะครับแล้วก็ ทรมานเธอนะครับอย่าง แสนสาหัส นะครับผู้หญิงคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับ The Reporter นะครับว่าเธอเป็นคนเอธิโอเปียเป็นคนอูกันดานะครับ ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องอยู่นะครับตั้งครรภ์ได้4 เดือนนะครับ ก็บอกว่าดีใจที่ได้ออกมาเธออยากจะกลับบ้านนะครับอยากจะกลับบ้านไปที่ประเทศอูกันดานะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือผู้ชายในภาพนะครับเป็นผู้ชายชาวเอธิโอเปีย นะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ ในเมืองเมียวดีนะครับตอนนี้ดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพผู้ชายในภาพอีกคนหนึ่งที่เป็นคนเอธิโอเปียนะครับเขาถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์นะครับหลอกให้เป็นคนโทรหลอกลวงคนในประเทศเดียวกันไม่อยากจะไปแต่เมื่อไปแล้วถูกจับถูกตีถูกซ้อมถูกทรมานนะครับบางคนบอกว่าถึงขั้นมีการเอาไฟฟ้าจี้ตามตัวถ้าไม่ยอมทำตามคำสั่งซึ่งคนที่ควบคุมนั้นคือมาเฟียจีน และพื้นที่ทั้งหมดอยู่ได้ด้วยการคุ้มครองนะครับของกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ BGF และ DKBA ซึ่งตอนนี้คงจะได้รับสัญญาณนะครับว่าจีนกดดันหนักถ้ากะเหรี่ยงพุทธ DKBA และ BGF ยังคงคุ้มครองนะครับมาเฟียจีนอยู่นะครับ กะเหรี่ยงพุทธและ DKBA อาจจะถูกเช็คบิลจากทางการจีนนี่คือคนเอธิโอเปียนะครับที่บอกว่าเขาถูกหลอกให้ไปเป็นสแกมเมอร์นะครับเขาอยากกลับบ้านนะครับที่นั่นมีแต่การทุบตีทำโทษช็อตไฟฟ้าพวกเขาไม่แคร์ว่าคุณเป็นคนนะครับหนุ่มเอธิโอเปียคนนี้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเกลียดพวกสแกมเมอร์คนเหล่านี้เป็นมาเฟียเป็นฆาตกรที่นั่นเหมือนนรกอันตรายเกินกว่าจะคิดได้จะไม่ไปเหยียบที่นั่นอีกนะครับเขาเปิดเผยต่อนะครับว่ามีคนเอธิโอเปียอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับจากหลายบริษัท อาจจะถึง 1,000 คนซึ่งถูกปฏิบัติเหมือนไม่ใช่คน นี่แหละครับ นะครับตอนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า เดี๋ยวจะมีเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะได้รับการปล่อยตัวอีกประมาณ 7,000 คน ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับ คนเหล่านี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยว คนเหล่านี้เขาถูกหลอกแล้วเขาอยากจะกลับมานานแล้วแปลว่าไอ้ จำนวนทั้งหมดนี้คือคนที่ถูกจับไป ประเทศไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยให้มีการค้ามนุษย์และการจับเพื่อนมนุษย์แบบนี้ข้างบ้านเราครับ เป็นหมื่นๆคน นะครับการเปิดเผยว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยอีกประมาณ 10,000 คนหรือ 7,000 คนนี่ก็คือการยอมรับความจริงนะครับว่าเราเนี่ยปล่อยปละละเลยให้มีการทำชั่วแบบนี้เนี่ยนะครับ ข้างบ้านเราเนี่ย ครับ 10,000 คนเนี่ยไม่มีทางเข้าไปในเขตพม่าได้เส้นทางทั้งหมดเหมือนกัน นั่งเครื่องบินมาลงสุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิไปแม่สอดนับจากแม่สอดเข้าเขตพม่า จำนวนเป็นหมื่นๆคนเข้าออกประเทศไทยแบบนี้ได้เนี่ยเขาจ่ายให้ใคร จ่ายให้ตรวจคนเข้าเมืองหรือเปล่า จ่ายให้ทหารหรือเปล่าจ่ายให้ตำรวจหรือเปล่าแล้วขบวนการนอกกฎหมายขนคนเป็นหมื่นคน เข้าไปทำบ่อนการพนันเข้าไปค้ามนุษย์ผ่านตำรวจไทยผ่านทหารไทย ผ่านตม.ไทย ทำได้อย่างไร ถ้าไม่มีคนในเครื่องแบบรู้เห็นเป็นใจเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับการช่วยคนสำเร็จแล้วนะครับจะ ได้รับการปล่อย 10,000 คนหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับเรื่องนั้นเราไม่ทราบแต่ว่า BGF บอกว่าเดี๋ยวจะปล่อย 10,000 คนก็แปลว่า BGF รู้ว่ามันมีการจับขังอยู่ 10,000 คน สิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้นะครับก็คือการตรวจสอบว่าคนเป็นหมื่นเนี่ยนะครับ ลงสุวรรณภูมิ ไปแม่สอดได้คนที่มาจากเอธิโอเปียคนที่มาจากเคนยานะครับคนที่มาจากอูกันดา คนที่มาจากฟิลิปปินส์นะครับคนเหล่านี้ลงสุวรรณภูมินะครับไปแม่สอดนะครับไปเอธิโอเปียแล้วคนเหล่านี้ลงจากสุวรรณภูมิไปแม่สอด ข้ามไปพื้นที่กะเหรี่ยง BGF ที่ชเวโกโก KK Park หรือข้ามไปพื้นที่กะเหรี่ยง DKBA ตรงข้ามพบพระได้อย่างไร คนเป็นหมื่น ลงสุวรรณภูมิ ข้ามแม่สอดไปพื้นที่ซึ่งข้ามไม่ได้พื้นที่ซึ่งมีกะเหรี่ยงติดอาวุธคุมอยู่ ถ้าตำรวจไทยไม่ปล่อยถ้าทหารไทยไม่ปล่อยตชด.ไทยไม่ปล่อยตรวจคนเข้าเมืองไปปล่อยเขาออกไม่ได้เพราะฉะนั้นหมื่นคนได้รับการปล่อยแปลว่าหมื่นคนเป็นคนที่ถูกจับ แปลว่ามีขบวนการของคนไทยเนี่ยปล่อยให้คนเหล่านี้ข้ามชายแดนไทยอย่างต่ำหมื่นคน ผมจะดูนำหน้ารัฐบาลนะครับว่า 10,000 คนเนี่ย คนทั้งหมดนี้คือพยาน ผมไม่รู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือเอาคนเหล่านี้กลับมาเพราะกะเหรี่ยงยอมส่งตัวแล้วรัฐบาลเคลมเป็นผลงานรัฐบาลแต่ไม่มีการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเรื่องพวกนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ นะครับต้องมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบว่าตรวจคนเข้าเมืองปล่อยให้เขาลงแม่สอดแล้วข้ามไปได้อย่างไร ถ้าผมเป็นตรวจคนเข้าเมืองนะครับผมเห็นคนเคนยาอูกันดามาแม่สอดข้ามไปพม่าเป็นหมื่นคนสามัญสำนึกต้องมีว่าอูกันดาข้ามไปฝั่งพม่าฝั่งนั้นไม่มีอะไรนอกจากค่ายกะเหรี่ยง มันไม่ใช่เขตท่องเที่ยว มันไม่ใช่มันดาเลไม่ใช่พะโค มันไม่มีอะไรนอกจากค่ายกะเหรี่ยงอูกันดามันจะไปค่ายกะเหรี่ยงทำไม ครับฟิลิปปินส์มันจะไปค่ายกะเหรี่ยงทำไมเคนยาจะไปค่ายกะเหรี่ยงทำไมเอธิโอเปียจะไปทำไม ไอ้ตรวจคนเข้าเมืองพวกนี้แหละนะครับมันเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณรัชดาบอกว่าเขาคงทยอยข้ามไปอันนี้ถูกต้องนะครับว่าการข้ามทยอยข้ามแน่แต่มันต้องผิดสังเกตไงครับคนเป็นหมื่นที่ไปเนี่ยนะครับ ทยอยข้ามเนี่ยสมมติทยอยข้ามวันหนึ่ง10 คน20 คนเนี่ยถ้าเราเป็นตรวจคนเข้าเมืองเราไม่พิรุธนะครับอูกันดามาไทย ไม่เที่ยวกรุงเทพกูไม่ไปเชียงใหม่นะครับกูข้ามไปแม่สอดแล้วกูข้ามไปเขตกะเหรี่ยง คือแค่เห็น10 คนก็พิรุธแล้ว นะครับสมมุติทำแบบนี้วันละ10 คน10 คนเป็นหมื่นคนเนี่ยก็แปลว่าต้องทำอย่างนี้พันวันนะครับ มันคือเรื่องที่จะต้องตรวจสอบคนที่ถูกปล่อยออกมาทั้งหมดเนี่ยคือพยานปากเอกทั้งนั้น ที่เขาจะให้การได้นะครับว่าไอ้ขบวนการโจรเหล่านี้นะครับมีคนไทยคนไหนเกี่ยวข้องบ้าง นะครับตรวจคนเข้าเมืองปล่อยไว้ได้อย่างไร ธรรมชาติคนเราต้องเห็นนะครับเห็นเอธิโอเปีย ผิวคล้ำ มาไทย ไม่เที่ยวเชียงใหม่ไม่เที่ยวภูเก็ต นะครับไปแม่สอด เราข้ามไปพื้นที่กะเหรี่ยงซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบเอธิโอเปียจะข้ามไปทำไม ตำรวจไม่สงสัยเป็นไปไม่ได้ในอำเภอไม่สงสัยเป็นไปไม่ได้ผู้ว่าไม่สงสัยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องมีหัวโจกอีกหลายคนซึ่งผมจะคอยดูว่าน้ำหน้าอย่างพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรมั่ง เรื่องแบบนี้เกิดไม่ได้หรอกครับถ้ารัฐบาลไม่ช่วย นะครับเกิดไม่ได้หรอกถ้าไม่มีนักการเมืองท้องถิ่นช่วยแล้วนักการเมืองที่คุมพื้นที่นี้เป็นนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งเข้าถึงนักการเมืองระดับสูงสุดของประเทศนี้ด้วย ตัวเขาเองไม่มีตำแหน่งทางการเมืองใหญ่โตแต่ลูกหลานเขาเป็นอบต.อบต.นี่ตำแหน่งมันเล็กนิดเดียว แต่คนที่ปล่อยให้คนเป็นหมื่นข้ามแดนไปทำธุรกิจผิดกฎหมายได้เนี่ยมันได้เงินนอกกฎหมายเยอะ นั้นตัวลูกหลานเขาอาจจะเป็นอบต.เล็กๆเงินเดือนในอบต.ไม่เยอะแต่เขาคุมพื้นที่นั้นทั้งหมด1อำเภอ แล้วเขามีเงินเป็นล้านจ่ายให้ข้าราชการทุกแทบทุกหน่วยงาน ไอ้คนคนนี้แหละนะครับรัฐบาลจะต้องไปลากคอมันมาไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะดูด้วยว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยจะขยับอะไรไหม นะครับซึ่งดูสัญญาณแล้วพรรคเพื่อไทยก็คงไม่มีใครขยับอะไร ถ้าไม่มีโรมนะครับถ้าไม่มีกันวี เรื่องนี้ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ขอบคุณคุณก้าวตะขาบนะครับที่บอกว่าผมนึกไม่ออกว่าคนหมื่นคนกลับบ้านไปแล้วเขาจะถึงประเทศพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรคุณอันนี้คุณก้าวตะขาบพูดถูกนะครับ ผมว่าพอเขากลับบ้านเขาก็ต้องถามแล้วข้ามไปพื้นที่กะเหรี่ยงสู้รบได้ยังไงเขาก็ต้องบอกว่าอ๋อมาลงสุวรรณภูมิ ลงสุวรรณภูมิปุ๊บนั่งเครื่องบินมาแม่สอดนั่งเครื่องบินมาแม่สอดก็มีคนพาข้ามไปพื้นที่สู้รบไปอยู่ในเมืองสแกมเมอร์ หลอกลวงคน นะครับประเทศไทยก็ต้องยอมรับครับว่าเราเป็นประเทศแบบนี้จริงๆในวันนี้นะครับปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องที่ต้องสะสางนะครับเรื่องของการมีฟรีวีซ่าเนี่ยอาจจะต้องทบทวนแล้วนะเพราะว่าการมีฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับมันกลายเป็นการไม่ตรวจสอบ นะครับเวลาคนเข้าออกพอไม่ตรวจสอบการเข้าออกเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่สนใจเรื่องที่ควรจะสนใจ เอธิโอเปียไปแม่สอดเคนยาไปแม่สอดฟิลิปปินส์ไปแม่สอดเราข้ามไปพื้นที่สู้รบเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจไม่มีทางปฏิเสธเรื่องนี้ได้ เพียงแต่เพื่อไทยจะตรวจสอบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ นะครับแต่ถ้าผมเป็นนักการเมืองผมตรวจสอบแน่นะครับ ผมหวังว่าจะมีคนตรวจสอบ นะครับเพียงแต่ช่วงนี้เอาเวลาช่วยคนก่อนแล้วช่วยคนเสร็จไอ้คนที่เกี่ยวข้องมันต้องถูกเช็คบิล นะครับวันนี้เราเห็นการปรับตัวของกะเหรี่ยงพุทธแต่เรายังไม่เห็นการปรับตัวของคนไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ มันยังหากินผลประโยชน์กันอยู่ นะครับ มันยังทำงานแบบนี้กันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นี่แหละนะครับเป็นเรื่องที่เราก็คงต้องมา ดูกันนะครับประเทศไทยวันนี้เป็นแบบนี้นะครับก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คุณกนวีเองนะครับก็ไปอยู่ในจุดนั้นนะครับอย่างที่แกบอกผมเมื่อคืนนี้นะครับว่าแกจะไป มอนิเตอร์นะครับการช่วยคนนะครับจาก DKBA นะครับนี่ก็เป็นภาพหนึ่งของแกนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้แกกลับมาหรือยังนะครับ วันก่อนก็มาแถวบ้านผมนะครับชวนไปกินนู่นกินนี่กันนะครับผมก็กินแต่น้ำเปล่า ครับ โอเคนะครับนั่นก็นี่แหละครับ ฝีมือของฝ่ายค้าน นะครับ ขยับ จนเรื่องนี้เป็นวาระระดับชาติ นะครับรัฐบาลจีนขยับจนทางไกลยอมขยับทางการไทยยอมขยับตามนะครับแล้วก็ มีการกดดัน DKBA กับ BGF จน ยอมปล่อยคนที่ตัวเองถูกจับนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีดีลลึกลับกันหรือเปล่าว่าถ้า BGF กับ DKBA ปล่อยคนที่ตัวเองถูกจับเนี่ยมันจะไม่มีการดำเนินคดี ผมคิดว่ามันคงมีการดีลกันแบบนี้นะครับเพราะท่านผู้ชมดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่ม BGF และ DKBA ที่จับคนเป็นหมื่นหรือเปล่า ต้องย้ำนะครับคนที่ปล่อยทุกคนคือคนที่ถูกจับเพราะฉะนั้นคนที่ถูกจับเขาเนี่ยมันมีความผิดมันต้องดูว่าหลังจากนี้หนึ่งจะมีการเช็คบิลคนจับเขาไหมสองจะมีการเช็คบิลคนที่ช่วยส่งคนไหมนะครับ เรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเครื่องบินจากกรุงเทพไปแม่สอดเนี่ยเต็มทุกเที่ยวแม่สอดเป็นเมืองชายแดนคนเต็มทุกเที่ยว ตั๋วไปแม่สอดหายากกว่าเชียงใหม่อีก เต็มทุกเที่ยวนะครับราคาโปรโมชั่นไม่เคยมีไปแม่สอดแล้วพอเครื่องลงปุ๊บเนี่ยนะครับจะเป็นจีนจะเป็นเอธิโอเปียเป็นเคนยาลงปุ๊บเนี่ยไม่มีคนเหล่านี้อยู่ในเมืองเลย ตรวจคนเข้าเมืองไม่สงสัยนายอำเภอไม่สงสัยผู้ว่าไม่สงสัย พิรุธแล้ว ตรวจคนเข้าเมืองไม่สงสัยผู้ว่าไม่สงสัยตำรวจไม่สงสัยนายอำเภอไม่สงสัยพิรุธทั้งจังหวัด ลองนึกถึงเครื่องบินนะครับ เครื่องบิน200ที่นั่ง บินจากกรุงเทพไปลงแม่สอดทุกวันอย่างนี้เป็นปีๆเอธิโอเปียเต็มลำจีนเต็มลำฟิลิปปินส์เต็มลำเคนยาเต็มลำเครื่องลงปุ๊บคนหายวับ วันละ200คน200คนเต็มลำคนไทยไม่มี ลงสนามบินแม่สอดปุ๊บไม่มีใครเที่ยวเมืองมันหายไปหมดเลย แล้วเป็นอย่างนี้เป็นปีๆ ตำรวจไม่สงสัยตม.ไม่สงสัยผู้ว่าไม่สงสัย มหาดไทยไม่สงสัยนายอำเภอไม่สงสัยทหารไม่สงสัย คนโง่อย่างผมเนี่ยยังจับได้แล้วอย่างนี้มันพิรุธนะครับ คนลงไปเป็นร้อยที่สนามบินแม่สอดลงปุ๊บหายวับลงปุ๊บหายวับลงปุ๊บหายวับ แล้วหายไปทางชายแดนหมดนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีการเช็คบิลรอบใหญ่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเท่ากับเราเนี่ยปล่อยปละคนที่ร่วมส่วนมีส่วนร่วมในการจับคนอื่นนะครับอย่างนี้ต่อไป โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้เห็นการทำงานของ พรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ การโกงยาฐานผ่านศึก ครับเรื่องของการช่วยคนที่ถูกจับในประเทศพม่า นะครับซึ่งก็ต้องย้ำอีกเช่นเดิมว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีใครพูดอะไร นะครับสสภูมิใจไทยก็ไม่มีใครพูดอะไรในเรื่องนี้ นะครับ ในช่องแชทนะครับก็มีความเห็นที่เป็นประโยชน์หลายต่อหลายคนนะครับขอความเห็นที่ เป็นประโยชน์ขึ้นมาให้พวกเราดูกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ดูความเห็นนี้หน่อยนะครับที่น่าสนใจนะครับมี อะไรบ้างนะครับ เอามาเฉพาะส่วนที่ผมเห็นนะครับมีหลายท่านมีความเห็นที่ดีแต่ว่าผมจัดเนี่ยผมเห็นไม่เห็นความเห็นทั้งหมดนะครับผมจะเห็นเฉพาะความเห็นที่บังเอิญผมมองเห็นนะครับไม่ได้แปลว่าท่านอื่นความเห็นไม่ดีนะครับแต่ว่าผมจะโชว์ได้เฉพาะที่ผมเห็นนะครับส่วนที่ผมไม่เห็นเนี่ยมันก็คือจัดรายการบางทีผมต้องมองจอมองอะไรผมไม่เห็นทุกอย่างอยู่แล้วนะครับอย่าน้อยใจกันนะครับก็ คุณนิติอาบอกว่าเวลามาเราไม่ได้สแตมป์พาสปอร์ตออกนอกประเทศไม่มีการสืบกันเลยครับคุณไกรโซลายบอกว่าอาจารย์จะให้เขาถูกจับผมว่าคงยากแต่ถ้ามอบเกียรติบัตรและขอบคุณที่ปล่อยคนที่ถูกจับน่าจะเป็นไปได้มากกว่าอีกท่านหนึ่งนะครับคุณหวานหวานบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐกับนักการเมืองตัวดีค่ะ ครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของคนเหล่านี้นะครับดูกันต่อไปนะครับว่า จะมีการดำเนินคดีกับใครหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า YouTube SiroteTalk ตาสว่างกว่า Facebook ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เนี่ยไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ดูอยู่นะครับ สนับสนุนเราได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดติดตาม YouTube ช่องนี้กันตอนนี้เนี่ยนะครับอยากจะเห็นนะครับ 2,300 ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขออีกสัก400คนที่ดูอยู่แล้วลืมกดไลค์นะครับ ลืมกดแชร์หรือลืมกดติดตามเนี่ยนะครับช่วยกันเข้ามากดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วกดติดตาม YouTube ช่องนี้หนึ่งนะครับเพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็นของเรานะครับขออีกสัก300คนนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดติดตาม YouTube ช่องนี้กัน ครับแล้วนอกเหนือจากการกดไลค์นะครับนอกเหนือจากการกดแชร์นอกเหนือจากการกดติดตามก็สนับสนุนช่องนี้นะครับซึ่งไม่มี นักการเมืองอยู่เบื้องหลังนะครับด้วยการสแกน QR code นะครับหยิบโทรศัพท์มาสแกนนะครับ QR code ที่มุมซ้ายล่าง นี่นะครับ สแกนเหมือนซื้อหมูปิ้งสแกนเหมือนซื้อก๋วยเตี๋ยว นะครับแล้วก็เลือกสนับสนุนตามอัธยาศัย10 20 100 200 1,000 2,000 10,000 20,000นะครับ ตามอัธยาศัยหรือถ้าสแกนไม่สะดวกเพราะดูทางโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะครับก็แคปหน้าจอตอนนี้ไว้ก่อน แคปเสร็จพอดูจบ นะครับ ก็ เลือกสนับสนุนตามอัธยาศัยนะครับ เปิดแอปธนาคารที่ท่านใช้ นะครับเราก็เลือกเอาว่าจะสนับสนุนเท่าไหร่นะครับจะเป็น10 บาท20 บาท100 บาท200 บาท 1,000 บาท 2,000 บาทนะครับตามอัธยาศัย นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ สะดวกนะครับสำหรับคนที่ ไม่ถนัดในการแคปภาพหน้าจอนะครับหรือว่าในการสแกน QR code นะครับก็คือสนับสนุนผ่านการโอนนะครับธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชีนะครับ 0072977068 นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สนับสนุนผมได้นะครับไปที่ธนาคารนะครับหรือว่าโอนผ่าน ATM ครับอันนี้อาจจะต้องลำบากในการจดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะช่วยช่องนี้เติบโตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการช่วยช่องเติบโตนะครับในเวลาที่ เรานะครับทำสื่อเพื่อพูดเรื่องราวต่างๆอย่างตรงไปตรงมานะครับ การทำสื่อที่วิจารณ์รัฐบาลนะครับ โดยไม่เกรงกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประยุทธ์นะครับรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลแพทองธารนะครับการวิจารณ์รัฐบาลคือการวิจารณ์คนที่คุมทหารนะครับคือการวิจารณ์คนที่คุมตำรวจบางคนบอกว่าโอ้โหทำเป็นหาเรื่องวิจารณ์เขานะครับได้ตังค์จากพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนหรือเปล่านะครับ ผมเคยอยู่ช่องซึ่งตอนหลังเขาเปิดเผยว่าเขาเป็นของรัฐบาลนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ยุ่งเรื่องรับผลประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้น การทำเนื้อหาวิจารณ์รัฐบาลตั้งแต่ยุคประยุทธ์มาจนถึงยุคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรหรอกครับวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยคือการเป็นศัตรูกับคนที่คุมฐานคุมตำรวจแล้วผมทำอย่างนี้มา10 ปี20 ปีแล้วเนี่ยนะครับ วิจารณ์รัฐบาลจะได้ผลประโยชน์จากฝ่ายค้านไหมฝ่ายค้านมีอะไรให้การวิจารณ์รัฐบาล นะครับสสฝ่ายค้านมีแต่เงินเดือน นะครับดังนั้นสสฝ่ายค้านไม่มีอะไร จะช่วยใครได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมทำงานเพราะอยากได้ผลประโยชน์นะครับผมไปเป็นกองเชียร์รัฐบาลผมได้ผลประโยชน์ นะครับแต่ว่าทำงานในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับนอกจากการเปลืองตัวนะครับแล้วก็นอกจากการอาจจะถูก คนของรัฐบาลเกลียดกลั่นแกล้งเล่นงานนะครับข่มขู่ยัดคดี นะครับดังนั้นก็ใครอยากจะช่วยผมก็เนี่ยนะครับมาทาง QR Code กสิกรไทย 0072 977068 กันนะครับเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยมันก็ แข็งแรงนะครับแล้วเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็น กระบอกเสียงให้กับประชาชนต่อไปนะครับวันนี้เราทำโพลกันด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็คงเห็นอยู่แล้วว่าเป็นโพลที่ถามว่าคิดอย่างไรกับการที่คุณอนุทินเนี่ยนะครับเขาออกมาคัดค้าน นะครับเรื่องของการพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ เขาจะไม่เข้าร่วมพิจารณานะครับจะเซ็นชื่อเข้าประชุมไม่ขาดประชุมแต่ไม่ร่วมพิจารณาท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นกันได้นะครับตอนนี้นะครับในช่องเราเนี่ยนะครับก็มีอีกรูปแบบหนึ่งท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนได้นะครับจะเห็นว่าใต้คลิปนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อสินค้าต่างๆที่ Affiliate กับช่องเราอยู่นะครับเป็นหนังสือในเครือมติชนนะครับเป็นวิตามินนะครับเป็นแชมพู ยี่ห้อต่างๆนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วเห็นของสินค้าใต้คลิปนี้แล้วที่ท่านคิดว่ามันตรงกับความต้องการของท่านนะครับจะเป็นวิตามินนะครับจะเป็นหนังสือร้อยเรื่องราววังต้องห้ามในจีนนะครับก็ลองสั่งดูนะครับผ่านช่องทางนี้นะครับผ่านการกดลิงก์นะครับใต้ช่องนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้นะครับ รายได้จากการซื้อสินค้าพวกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของช่อง SiroteTalk ตาสว่างกว่าไปด้วยโดยปริยายนะครับ ขอบคุณนะครับคุณหวานหวานคุณบุญที่ก็มา สนับสนุนกันนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เราเข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะสนับสนุนในรูปแบบอื่นนะครับก็มาเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk กันนะครับเป็นสมาชิกก็ อย่างที่บอกไปนะครับไม่ยากนะครับมาที่หน้าแรกนะครับกดตรงคำว่าสมัคร ครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเจอ ให้เลือกนะครับว่าจะเลือกเป็นสมาชิกแบบไหนระหว่างด้อมหมูปิ้งนะครับเดือนละ35 บาทนะครับหรือว่า ด้อมเนื้อปิ้งนะครับเดือนละ65 บาทนะครับหรือด้อมอื่นๆนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับด้อมอื่นๆถัดไปก็ด้อมผักผลไม้เดือนละ80เนื้อวากิวเดือนละ100ด้อมปลาทอดเดือนละ150ด้อมหมูกรอบเดือนละ250นะครับถ้าเป็นแบบสมาชิกแบบที่เรียกว่าด้อมหมูกรอบก็สนับสนุนผมวันละ8 บาทนะครับส่วนท่านที่สมัครสมาชิกไม่สะดวกนะครับก็ถ้าดูอยู่ใน Facebook กับ YouTube ตอนนี้ในช่องแชทนะครับจะมีปุ่ม ของ ลิงก์นะครับสำหรับการเป็นสมาชิก รายเดือนนะครับก็ เข้ามา กดในปุ่มตามลิงก์ที่เขียนไว้ได้นะครับช่องเราก็จะได้ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นทุกวัน